สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวการติดตั้งกล่องคันเร่งไฟฟ้า Dino Box ตัว remap Raptor นะครับ เดี๋ยวจะสาธิตวิธีการติดตั้งให้ชมนะครับ ว่าขั้นตอนการติดตั้งเป็นอย่างไรบ้าง หลังจากเราเปิดกล่องออกมานะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีตัวคันเร่งไฟฟ้านะครับ เอาออกมานะครับ อ่า ตัวคันเร่งไฟฟ้าเอาออกมา เปิดกล่องขึ้นมาครับ ข้างในจะมีชุดสายแล้วก็ขาตั้งนะครับ เป็นขาติดกระจกแถมให้เลยในกล่องนะครับ ตัวนี้เป็นชุดสายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตั้งกันนะครับผม วิธีติดตั้งนะครับผม ลูกค้าเห็นตัวนี้ไหมครับ ตัวนี้คือมอเตอร์คันเร่งนะครับ ข้างบนจะเป็นปลั๊กนะครับ ให้เราแกะปลั๊กออกนะครับ วิธีการนะครับ มันจะมีตัวบีบอยู่ข้างๆนะครับ บีบออกแล้วก็ดึงขึ้นนะครับ แกะออกมาแล้วนะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราเอาชุดสายที่เขาให้มาในกล่องนะครับ ชุดสายจะมีสองหัวนะครับ ตัวนี้จะหัวเหมือนกันเลยเห็นไหมนะฮะ ให้เราเอาตัวผู้นะครับ เสียบพ่วงกับของรถนะครับ อ่า เสียบพ่วงเข้าไปนะครับ แล้วให้เราเอาหัวตัวนี้นะครับ เสียบแทนของรถอันเดิมนะครับผม เสียบกลับเข้าไปเลยนะครับ อ่า นะครับ เสียบกลับเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วให้เอาหัวสีขาวนะครับ ลอดขึ้นไปทางใต้รูนี้นะครับ ขึ้นไปตรงเสา A นะครับนะ วิธีการต่อไปนะครับ ให้เราแกะนะครับพลาสติกที่ครอบเสา A ออกนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้เราดึงยางนะครับ ยางขอบประตูนะครับ ดึงออกก่อนเลยนะครับ อันดับที่สองนะครับสำหรับรถท่านใดนะครับ ที่มีตัวจับแบบนี้นะครับ ให้แกะออกก่อนนะครับ จะมีน็อตเบอร์สิบหรือจะเป็นหกเหลี่ยมนะครับ ให้แกะออกก่อนนะครับ หลังจากที่เราแกะมือจับออกแล้วนะครับ ให้เราดึงตัวครอบออกเลยนะครับผม อ่า ดึงออกแบบนี้เลยครับ นะฮะ ดึงตัวครอบออกเลย หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้ เราจะเอาสายนะครับ แหย่ขึ้นมาทางรูนี้นะครับ นี่นะครับ เราจะเอาสายแหย่ขึ้นมานะครับผม นี่นะครับ สอดขึ้นมาจากข้างล่างนะครับ ลูกค้า แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราเอาตัวกล่องคันเร่งมานะครับ เสียบเข้าไปครับผม อ่า เอาขาจับกระจกนะครับ ใส่เข้าไปครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ลูกค้าก็หาตำแหน่งติดได้เลยนะครับ ลูกค้าอยากจะติดตรงไหนนะครับ หลังจากที่เราเดินสายเสร็จเรียบร้อยติดตั้งกล่องเรียบร้อยนะครับ ให้เราเสียบกุญแจนะครับ แล้วบิดไฟ on นะครับ ให้สองแก๊กนะครับ ห้ามสตาร์ทนะครับ ให้ขึ้นเป็นไฟ on ก่อนนะครับ ตัวกล่องจะขึ้นเป็นตัว C นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราเหยียบคันเร่งให้สุดเลยนะครับ เหยียบให้สุดเลยนะครับ กล่องจะนับหนึ่งถึงห้าเห็นไหมครับ รอนะครับ รอให้กล่องขึ้นเป็นตัว A นะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ ลูกค้า อย่ารีบปล่อยขานะครับ หลังจากกล่องขึ้นเป็นตัว A แล้วนะครับ ให้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วค่อยยกขาออกจากคันเร่งนะครับ อย่ารีบปล่อยขานะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับผม เสร็จแล้วสตาร์ทรถใช้งานได้เลยครับ